ทุกร้านค้า จะมีการ ขายเงินดิจิทัล แน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ทุกร้านค้า จะมีการ ขาย เงินดิจิทัล แน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ทุกร้านค้าที่ลงทะเบียน กับโครงการนี้จะมีการขาย เงินดิจิทัลนั่นคือมีการขายสินค้าปลอมขายสินค้าทิพย์ ไม่ใช่ปลอมหรอกเพราะมันไม่มีสินค้าเลยขายสินค้าทิพย์ขายลม แน่นอน บางร้านค้าอาจจะ10คนบางร้านค้า20คนบางร้านค้า50บางร้านค้าทำเป็นกระบวนการเอา100คน นี่คือการโกงครั้งใหญ่เขาจึงบอกว่ามันจะเละ กว่าโครงการจำนำข้าวไง ที่เขาไปร้องนี่คุณรสนานี่ไปร้องว่ามันเป็นการฟอกเงินนี่มันฟอกเงินจริงๆเลย แล้วนายกรัฐมนตรี ควบรัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ไปอยู่ในคุกสิครับ ไม่ไปอยู่ในคุกก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศแบบอดีตนายกยิ่งลักษณ์เพราะเตือนแล้วเขาไปร้องไว้แล้วเขาเตือนไปแล้วแต่คุณปล่อยให้เกิดการโกงขึ้นโกงหนึ่งคนก็คือโกง โกงแสนคนก็คือโกง นี่ไงครับ และยังมาบอกอีกว่า หากมันมีการทุจริตกันแบบนั้นจริงๆก็ต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกันไปนี่พูดแบบไม่รับผิดชอบใดๆเลย นี่ ไม่รับผิดชอบนะพูดอย่างนี้นี่ประธานอนุกรรมการนี่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่าเขา ไม่กล้าเอา ขาข้างหนึ่งไปอยู่ในคุกก็คือ น่าจะมีการถอย เขาบอกว่า ถ้า1 กุมภาพันธ์ 2567 ที่รับปากไว้โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าจะเอาเงินไปแจกให้คน16 ปีขึ้นไปนี่คนละหมื่น ถ้าหากไม่ทันจริงๆก็เลื่อน เริ่มแล้ว ผมพร้อมจะไปบอกนายกว่ายังไม่พร้อมจริงๆไม่ต้องรอครับไปบอกท่านนายกรัฐมนตรีเลยว่ามันไม่พร้อมหรอกไม่ว่าวันไหนก็ไม่พร้อมถึงทำไปก็มีการทุจริตทำไปก็ติดคุก นี่หากไม่ทันจริงๆก็เลื่อนผมพร้อมไปบอกนายกว่ายังไม่พร้อมจริงๆยืนยันว่าเราได้ รับมอบหมายจากรัฐบาลให้ตั้งคณะอนุกรรมการเอาข้อสรุปให้คณะกรรมการชุดใหญ่ หรือหาข้อ สรุปไม่ได้ก็ต้องเสนอตัวเลือกให้กับคณะกรรมการได้พิจารณาตัดสินใจ ผมบอกเอาอย่างนี้ครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกมาแจกเงินดิจิตอล 560,000 ล้านบาทนะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอย่าไปฝืนมันเลย ยอมรับความจริงกับประชาชนแต่ถ้าอยากจะแจกเงินประชาชนนี่ไม่ว่านะ แต่ท่านคิดว่าการแจกก็คือการช่วย อยากจะให้คนละหมื่นก็ไม่ว่านะแต่ ให้แจกเฉพาะผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ถ้าพิจารณาว่าผู้ได้รับความเดือดร้อนมี10 ล้านคนก็แจกไปสิครับ100,000 ล้านนะ ถ้าเอาตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมี14 ล้านคนก็แจกไปสิครับ14 ล้านคนก็ 140,000 ล้านบาทอยากให้คนละหมื่นก็แจกไปสิครับ แจกง่ายๆก็โอนเข้าแอปเป๋าตังนี่ละ แล้วก็กำหนดพื้นที่ไว้ว่า ใครที่มีทะเบียนบ้านอยู่ตำบลไหนให้ใช้ร้านค้าตำบลนั้นกำหนดไว้ในแอปเป๋าตังนี่ได้ เอาตำบลน่ะ เป็นตัวกำหนดนี่ผมเสนอให้นะไม่ใช่ว่าจะมาวิพากษ์วิจารณ์ขัดขาอย่างเดียว ผมไม่ได้ขัดขานะไอโครงการแจกเงินดิจิตอล 560,000 ล้านบาทแต่ผมบอกว่ามันทำไม่ได้ ทำแล้วรัฐบาลจะไปติดคุกทำแล้วมันจะมีการทุจริตคอร์รัปชัน ทั่วประเทศ ขายเงินดิจิทัล 10,000ขายเอาเงินสด 6,000 เอาเงินสด 7,000 มันจะทำอย่างนี้ทั่วประเทศ ดังนั้นจากอะไรล่ะครับก็ประชาชนต้องการเงินสด ก็แจกเป็นเงินสดเลยเพราะถ้าได้เงินสดแล้วเนี่ย เขาจะได้ไปจัดการ ซื้อของใช้หนี้หรือมันจะเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจขึ้นจริงๆ เงินที่จ่ายไปทุกบาทจะเกิดการใช้ในระบบเศรษฐกิจจริงไม่ใช่ถูกคอร์รัปชันหักไป 30-40% อย่างนี้ไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยคัดเลือก ผมเสนอให้รัฐบาลเนี่ย คัดเลือก เอาคนที่เดือดร้อนจริงๆครับเอาคนที่จนจริงๆนะให้ผมไม่ว่าเลย ให้10,000เนี่ย ให้ไปเลยครับคนที่เดือดร้อนเนี่ย ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยที่เขาลงทะเบียนไว้เนี่ยพิสูจน์ใหม่ก็ได้ความจนเนี่ยที่ลงทะเบียนไว้14ล้านคนเนี่ยพิสูจน์ใหม่ก็ได้อาจจะเพิ่มเป็น20ล้านคนก็ไม่รู้ละแต่ให้พิสูจน์เนี่ย ว่าคุณมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ เมื่อพิสูจน์ได้ตามหลักเกณฑ์แล้วก็โอนเงินสดเลยครับ เข้าแอปเป๋าตังเลย ให้สดๆไปเลยครับ กำหนดไว้ว่าคุณจะต้องซื้อภายในพื้นที่ที่คุณลงทะเบียนไว้ในตำบลนั้น เช่นคุณลงทะเบียนในตำบล ท่าแรง อำเภอบางเขนจังหวัดกรุงเทพเนี่ย ถ้าลงทะเบียนในแขวงท่าแรงหรือตำบลท่าแรงก็ใช้ได้ในแขวงท่าแรงเท่านั้น เขาอยากจะไปซื้ออะไรก็ซื้อใน บริเวณแขวงท่าแรงนะครับไปจ่ายเงินสดเลยเอา โทรศัพท์มือถือนี่ไปสแกนตึ๊บออก ซื้อ500ก็สแกนออก500ซื้อ 1,000 ก็สแกนออก 1,000 แต่ให้อยู่ในบริเวณแขวงท่าแรงคือเขตตำบล แต่ผมไม่เห็นด้วยนะกำหนดเขตจังหวัดนะเพราะมันจะไหลไปอยู่บิ๊กซีไหลไปอยู่ เซเว่นอีเลฟเว่นไหลไปอยู่ที่ โลตัสหมดนะไม่เอาแบบนั้นนะเอากำหนดตำบลนะ ร้านค้าที่อยู่ตามหมู่บ้านเขาจะได้ใช้บ้าง นะครับเขาจะได้ใช้ไม่ใช่ว่ากำหนดเขตอำเภอกำหนดเขตจังหวัดมันก็เสร็จโลตัสแมคโครเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีเหรอโลตัสบิ๊กซีแมคโครเสร็จหมดเลยเสร็จพวกนี้หมดเลยเสร็จเจ้าสัวหมดเลย ดังนั้นเอาแบบตำบลนี่แหละตำบลไหนมีเซเว่นก็ไม่เป็นไรมันเจริญนี่ครับตำบลไหนที่มีบิ๊กซีมินิบิ๊กซีอยู่ก็ไม่เป็นไรตำบลไหนมีไอ้สะดวกซื้อ อยู่ก็ไม่เป็นไรแต่บางตำบลมันก็มีร้านค้าอื่นๆไงครับเช่นร้านค้าในหมู่บ้าน บางหมู่บ้านอาจจะมีร้านค้านี่มีร้านค้าถูกดีเข้าไปด้วยนี่ ไม่รู้ว่าของใครถูกดีนี่เป็นแฟรนไชส์เต็มไปหมดนะ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เกิดการกระจายและการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงไม่ใช่มาโกงกันเอาเงินดิจิทัลไปแลกเป็นเงินสดแบบนี้ เปิดโอกาสให้กันโกงทั้งแผ่นดินนะเนี่ยอย่าทำเลยครับ ถ้าจะแจกก็แจกเงินสดนะอยากแจกนักนี่เพราะว่าไปหาเสียงไว้แล้วถ้าไม่แจกนี่ถูกชาวบ้านกระทืบแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องแจกเอาละครับเข้าใจสภาวะความจำเป็นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย เข้าใจว่าไปรับปากชาวบ้านไว้แล้วว่าจะแจกเงินดังนั้นเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องแจก เมื่อจะแจกก็แจกเป็นกลุ่มนะแจกคนที่เดือดร้อนตามที่ผมว่านี่แหละถ้าท่านไม่ปรับปรุงนี่ท่านไปไม่รอดหรอก